การกระทำความผิดฐานรับของโจรเพื่อค้ากำไร ซึ่งของโจรหรือทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยได้มาโดยการปล้นทรัพย์นะครับ จะมีความผิดอย่างไร การทำความผิดในฐานรับของโจรเพื่อค้ากำไร หรือทำต่อทรัพย์ที่ได้มาโดยการปล้นทรัพย์นะครับ ก็คือมีคนเนี่ยไปปล้นทรัพย์มา แล้วเอามาขายเอามาจำหน่ายให้กับเรา แล้วเรานำไปค้าไปขายเพื่อทำกำไรต่อนะครับ ก็จะมีความผิดโดยมีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 1 ปี และปรับ 10,000 ถึง 200,000 บาท ซึ่งตามประมวลเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 357 และมาตรา 340 นะครับ